เวลาบอลเขาเข้าน่ะเขาจะไม่ค่อยกล้าแย่งเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ดูแล้วอ่ะแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมตัว ก็ไม่ค่อยเข้าบอลเท่าไหร่
พอเห็น
ตามที่แม่สังเกตอะนะ
เขาตัวใหญ่กว่าเราก็กลัวเจ็บใช่ไหม อันดับแรกเลยเราต้องไม่กลัว ไม่กลัวที่จะไม่กลัวเจ็บ ไม่กลัวคนตัวใหญ่กว่าถ้าเรากลัวนี่ก็คือจบเลย ฝึกไปดีแค่ไหนมันก็จะสู้เขาไม่ได้ ถ้างั้นเนี่ยอย่างโค้ชเนี่ยไปเล่นกับฝรั่งเนี่ย ฝรั่งสูง180 90เนี่ย ทำไมแย่งบอลโค้ชไม่ได้ทำไมต้องทำฟาวล์โค้ช เพราะว่าโค้ชไม่กลัว โค้ชไม่ได้เล่นเก่งนะ โค้ชไม่ได้บอกว่าโค้ชเก่งกว่าฝรั่งหรือเก่งกว่าทุกคนแต่ว่าสิ่งที่โค้ชมีก็คือโค้ชไม่ได้กลัวใครเลยในสนาม ไม่ว่าเขาจะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ว่าเขาจะอายุมากหรืออายุน้อย ถ้าเราเอาตรงเนี้ย มาเป็นเกณฑ์ ว่า เขาเก่งกว่าเพราะเขาตัวใหญ่กว่า เขาเก่งกว่าเพราะเขาอายุน้อยกว่าหรือเขาอายุมากกว่าอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเล่นไม่ได้ลูก เพราะงั้น เราต้องตัด เรื่องตัวเรื่องอายุ ออกไปก่อน
ก็บอกอยู่ว่าไม่เหมือนเราเล่นเหมือนรุ่นเดียวกันแหละอะไรเงี้ยเวลาไปเล่น
แล้วก็
เมื่อวานไปเล่นก็เล่นไม่ค่อยได้
เรื่องที่ว่าเขาเป็นฝรั่งอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยว มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะเป็นฝรั่งหรือเขาจะเป็นลิโก แล้วเขาจะต้องเก่ง ฝรั่งเตะบอลไม่เป็นก็มีเยอะแยะเล่นบอลไม่เก่งก็มีเยอะแยะ มันก็เหมือนกับคนไทยอ่ะคนไทยที่เขาไม่เล่นฟุตบอล เราจับเขามาเล่นบอลเขาก็เล่นไม่เป็น ฝรั่งเหมือนกันลิโกเหมือนกัน เขาไม่ได้เก่งมาเพราะว่าเขาเกิดเป็นฝรั่งหรือเป็นลิโก เขาเก่งเพราะเขาฝึก คนที่เขาเก่งมันไม่เกี่ยวกับสัญชาติ มันอยู่ที่ว่าเขาฝึกมาแบบไหน เดี๋ยวโค้ชขอเติมลมทุกคน <coughs> โอเค
เหมือนที่เขาฝึกไปเหมือนที่เขาเคยคล่องๆเหมือนเล่นได้หายไปหมดเลย
มันหาย มันหาย หายก็ต้องมาเติมครับ ก็เหมือนเราอ่านหนังสืออ่ะ วันนี้เราอ่านแล้วเราจำได้ใช่ไหมครับ พอหลายๆวันไปเราลืม ฟุตบอลก็เหมือนกัน ถ้าเราแบบ เราฝึกไปเก่งแล้วอ่ะแต่ว่า เราไม่ได้ทบทวนไม่ได้ฝึกซ้อม มันก็จะหายไปครับ
ตอนที่จะไปเล่นตรงเนี้ยเหมือนก็คล่องมากเลยนะโค้ชเราดู
อืม
พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเฮ้ยทำไมมัน drop ลงทุกวันทุกวัน
มัน drop ลง
เหมือนมาเล่นกับรุ่นเดียวกันเหมือนมาเล่นเนี่ยที่พูนสุขเนี่ย
ครับ
ก็ยังช้า เรามีความรู้สึกนะว่ามันยังช้า
เพราะว่าเรา เราไปฝึกในรูปแบบของทีมหรือของสโมสรเนี่ยถ้าโค้ชเขาใส่ เฉพาะทีมเวิร์กกับการ passing เข้าไปอ่ะ เขาไม่ได้ใส่ในเรื่องของเทคนิคหรือว่า movement หรือ timing ในการเล่นฟุตบอลเนี่ย มันก็จะหายไป
เขาไม่นี่ค่ะเขามีแค่นั้นแหละมีที่แค่ที่โค้ชพูดอ่ะ
การ ใช่ การฝึกเอา
อืม
ชนะคู่ต่อสู้มันหายไป 1v1 มันหายไปอ่ะ มันก็จะทำให้เด็กส่งเป็นอย่างเดียว แต่ว่าในสถานการณ์ที่มีคู่ต่อสู้เข้ามากดดันอ่ะ มันก็ความทรงจำมันหายไปมันก็เลยเล่นไม่ได้ วันนี้โค้ชจะพาทบทวนในเรื่องของ การเล่นบอลที่มีคู่ต่อสู้เข้ามาก็คือ1 ต่อ 1อ่ะ มันก็จะช่วยฟื้นกลับมาได้ว่า เราอยู่พื้นที่ตรงนี้ นะครับสมมุติว่าเราอยู่กลางสนาม เราไปเอาบอล กับ กองหลัง เราปีกเล่นปีกใช่ไหม เราไปเอาบอลกับกองหลังเนี่ย เราไปเอาลักษณะแบบไหน แล้วทำไงเราจะไม่โดนคู่ต่อสู้แย่ง เราจะวิ่งไปเอาบอลยังไงโดยที่เขาไม่สามารถเบียดเราได้ วันนี้โค้ชจะสอนเรื่องนี้ การที่เรารับบอลอยู่ ในแดนหน้า เราจะไปรับเมื่อเวลาไหน ถึงจะไม่มีคู่ต่อสู้ตาม สาเหตุที่สิงโตเนี่ยโดนคู่ต่อสู้แย่ง เพราะว่าสิงโตกับคู่ต่อสู้ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันกับคู่ต่อสู้ แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่ไปพร้อมกันกับคู่ต่อสู้ เทคนิคง่ายๆเลย อย่างโค้ชเล่น ปีกก็คือกองกลางถูกไหม ใช่ไหม ปีกคือกองกลางใช่ไหมเพราะเราอยู่ตรงกลางระหว่าง กองหลังกับกองหน้า ใช่ไหม
ใช่
มันมี3แถว นับ เซนเตอร์แบ็กใช่ไหม
ใช่
back four back three แล้วก็มา เขาเรียกว่า medium หรือตัวมิดฟิลด์4คนหรือ3คนแล้วแต่ ใช่ไหมที่อยู่กองกลางเนี่ยเขาเรียกกองกลางทั้งหมด แล้วก็มีกองหน้า เป็นแถวสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปเอาบอลกับกองหลังเราจะไปเอาบอลกับกองหน้า ถ้าเราเล่นปกติทั่วไป เราไม่รู้เรื่องของ timing เราก็จะไปตามบอล บอลไปหลังเราก็ไปหลังบอลไป หน้าเราก็มาเอากับกองหน้าบอลมากลางแล้วมากลางแต่ประเด็นคือเราจะไปเวลาไหน ที่ คู่ต่อสู้เขาจะไม่ตามเรา คู่ต่อสู้เขาจะไม่ตามเราสมมุติอ่ะโอเค สิงโตเห็นแล้วว่า กองกลางเขาได้บอลถูกไหมกลางที่อยู่กลาง2ตัว กลางมิดฟิลด์2ตัวที่เขาได้บอลน่ะ สิงโตเป็นกลางริมอยู่ริมเส้น สิงโตจะไปเอาบอลกับเขาโอเคสิงโตเห็นแล้วว่าเขาได้บอลสิงโตก็วิ่งไปปุ๊บคู่ต่อสู้เขาตามถูกไหม
ใช่
เขาตาม ทำไงเขาจะไม่ตาม อย่าเพิ่งไป จนกว่าอะไรเพื่อนจะพร้อมจ่าย เราจะพร้อมเล่น แค่นั้นเอง เราอยู่ริมเส้นอย่างเงี้ยสมมติเราอยู่ริมเส้นอย่างเงี้ย ปกติสิงโตเล่น บอลริมเส้นใช่ไหม คู่ต่อสู้เพื่อนได้บอลอยู่ตรงกลางใช่ไหมเขาจะส่งมาให้เราใช่ไหมเรายืนอยู่อย่างนี้คู่ต่อสู้เขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปกติสิงโตทำไง
เวลาเพื่อนเราต้องวิ่งไปเอาบอลเราต้องทำไง
ทำไง ขอบอล ฮะไม่ทำไงจะได้บอล
ขอบอล
ขอบอล รับบอลจากตรงไหนตรงนี้เลย ใช่ไหม หรือทำไง
เข้าไปหา
เข้าไปหายังไง
เวลาตัวเล่นตัววิ่งเอาไหนจะเอาบอลจากกองกลางตัววิ่งยังไงวิ่งเข้าไปใกล้ๆหรือว่า
โอเคโค้ชขึ้นกระดานโค้ชขึ้นกระดานอันนี้คือเข้าสู่การเรียนแล้วนะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนไงโค้ชถึงจะแบบ สอนได้ถูก ต้องวิเคราะห์ก่อนว่า โอเคเนี่ย สิงโตนะ นี่เพื่อนร่วมทีมสิงโต เนี่ยเขาได้บอลอยู่ นี่สิงโตเบอร์5นะเพื่อนร่วมทีมเบอร์7สิงโตลองขยับให้โค้ชดูซิว่าสิงโตทำไงถึงจะได้บอล
มา
มาบอลตรงนี้ คู่ต่อสู้ตามมาถูกไหม แล้วบอลก็มาอย่างนี้เขาก็วิ่งมาเบียดมาตัดใช่ไหม
ใช่
แต่สิ่งที่โค้ชทำคือโค้ชอยู่ตรงนี้ใช่ไหม บอลอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คู่ต่อสู้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม <coughs> เราต้องอยู่เท่ากับบอลถูกไหมไม่งั้นมันล้ำหน้าใช่ไหม
ใช่
โค้ชจะอยู่ต่ำกว่า ทำไมต้องอยู่ต่ำกว่า เพราะอะไร
ไม่มีพื้นที่ไง
เราต้องการบอลตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม แล้วเวลาโค้ชเรียกบอลโค้ชจะไม่เรียกอย่างนี้เลย โค้ชวิ่งมาก่อน วิ่งมาก่อน พอวิ่งมาปุ๊บใช่ไหมเราเรียกบอลปุ๊บ อันนี้ก็ตามมาอย่างนี้ เพื่อนก็จ่ายเราก็ไป ตัดหน้าเขาไปนะ นี่คือสิ่งที่โค้ชทำ เหมือนกัน เรามีกองหน้า โค้ชไม่ใช่กองหน้านะ เรามีกองหน้า นี่กองหน้านี่เป็นตำแหน่งของกองหน้าเลยบอลอยู่กับคู่ต่อสู้ บอลอยู่กับคู่ต่อสู้นะ นี่คือกองหน้านี่คือคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เขาจะจ่ายบอลให้กับตัวเนี้ย โค้ชเป็น ปีกใช่ไหม รู้ไหมโค้ชทำอะไรโค้ชรู้ว่าเขาจะจ่ายไปไหน โค้ชวิ่งมาเลย เขาจ่ายปุ๊บโค้ชวิ่งตัด โค้ชวิ่งตัดโค้ชไม่ได้จับบอลแล้วหยุดโค้ชแตะบอลปึ้งมานี่เลยแล้ววิ่ง speed มาเล่น ใครมันจะวิ่งมาเอาบอลกับสิงโตได้ถ้าสิงโตคิดแบบนี้และทำแบบนี้ได้ ในการเล่นทุกจังหวะเลย ทุกจังหวะเลยมันต้องเป็นแบบนี้ เราไม่ได้ยืน แล้วขอบอลแต่เราวิ่งแล้วขอบอล เราไม่ได้ยืนเพื่อรอเอาบอลกับเพื่อนแต่เราวิ่งเพื่อไปตัดบอลเอากับคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นการเล่นสิงโตมันก็ต้องเปลี่ยน
เข้าใจ เข้าใจ
ถ้าสิงโตเล่นเหมือนเดิมสิงโตก็จะโดนอะไรครับ เขาแย่งเหมือนเดิม โอเคอีกสถานการณ์หนึ่งสิงโตน่าจะ เจอใช่ไหมเวลาเราวิ่งแข่งกับคู่ต่อสู้โดยที่บอลมันอยู่อะไร บอลมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราวิ่งแข่งกับคู่ต่อสู้ใช่ไหม ถ้าเราวิ่งตีคู่กับคู่ต่อสู้อย่างนี้เราก็จะโดนเขาเบียดใช่ไหม โดนเขาเบียดใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็จะไม่ได้บอลหรือเราก็จะเสียบอลถึงเราจะได้บอลก็เถอะมันสุดท้ายเราก็เสียบอลเพราะโดนเบียดใช่ไหม ทำไงเราจะไม่โดนเบียด เราเมื่อเราอยู่อย่างนี้คู่ต่อสู้อยู่อย่างนี้หรือเราจะอยู่ข้างนอกก็ได้สิ่งแรกที่โค้ชทำเลยนะ โค้ชไม่ได้วิ่งให้เร็วกว่าเขา แต่โค้ชจะวิ่งตัดหน้าเขาเพื่อบังลาย พอวิ่งตัดหน้าเพื่อบังลายปุ๊บ เขาจะวิ่งได้ช้าหรือเร็วขึ้น ช้าเพราะเราบังเขาอยู่ใช่แล้วเราจะวิ่งได้เร็วขึ้นหรือช้าลง
ค่ะ
ได้เร็วใช่ยังไงเราก็วิ่งเร็วกว่าเพราะเราอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็ speed นี่แหละ แล้วเราก็ต้องชำเลืองด้วยว่าเราจะ speed แซงมาซ้ายหรือขวา อย่างนี้ ปุ๊บ เขาก็จะเบียดเราไม่ได้ละเพราะเขาอยู่ข้างหลัง ถ้าเขาแตะตัวเราก็คือฟาวล์เพราะเขาอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น อันนี้คือเทคนิค นี่คือเทคนิค โอเควันนี้เราจะฝึกอย่างนี้